สำหรับเพลงนี้นะครับชื่อเพลงว่าเหงาคิดถึงรอครับเป็นเพลงที่พี่เสก Loso เนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าแต่งเป็นเพลงแรกเลยครับผมแล้วก็มาทำ master อีกทีเนี่ยอัลบั้ม Black and White นะครับตอนที่พี่เสก Loso ออกเดี่ยวนะครับ ซึ่งท่อน intro กีตาร์โปร่งเนี่ยโหเป็นอะไรที่เพราะมากทุกคนพอฟังอ่ะมันเป็นแค่คอร์ด C กับ F major 7 2 คอร์ดเองนะ แต่พอฟังที่พี่เสกคิดไว้อ่ะพี่เสก picking อ่ะ เฮ้ยทำไมมันไพเราะอย่างนี้มันสมบูรณ์มากๆเลยอ่ะ มันเป็นท่อน intro ที่ขึ้นมาปุ๊บโอ้โหเพราะมากครับการ picking แล้วการดีไซน์โน้ตอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จับคอร์ด C เนี่ย นะครับแล้วก็ picking ลงไป ไอ้ตรงเนี้ยเพราะเลย จะมีการ hammer on นะครับสาย2เนี่ยปกติเราจับ C ด้วยนิ้วชี้สาย2ช่อง1ใช่ไหม เราก็ใช้นิ้วก้อยเนี่ย hammer on มาที่สาย2ช่อง3เนี่ยแล้วเราก็ดีดสาย1ต่อ เสร็จปุ๊บกลับมาดีดที่สาย2แล้วก็ปล่อยนิ้วชี้ อย่างเงี้ย โอ้โหเพราะมากตรงนี้เพราะเลย โอ้สุดยอดต่อมาเรามาจับที่ F major 7 ก็เปลี่ยนแค่นี้เองนะครับเปลี่ยนแค่2นิ้ว เนี่ยเปลี่ยนง่ายด้วย ตรงเนี้ยเราก็มาลงที่ F major 7 แล้วก็เกาตั้งแต่สาย 4 เกาลงมา 4 3 2 พอสาย1เนี่ยนำนิ้วก้อยเหมือนเดิมครับมากดที่สาย1ช่อง3เสร็จปุ๊บเรา pull off พอ pull off เสร็จปุ๊บเราก็มาดีดที่สาย2 3 2ตรงนี้เล่น2รอบครับตรง F major 7 นะ โอ้โหสุดยอด โอ้โหแบบวนไปวนมาแบบโอ้โหมันสุดยอดจริงๆกับเพลงนี้ แค่ท่อนขึ้นนี่ก็สุดยอดแล้วเนื้อเพลงก็สุดยอดด้วยนะครับชื่อ